สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พรุ่งนี้น้องก็จะพาไอวี่นะคะไปอยู่ที่โรงแรมหมาค่ะเป็นเวลา 13 วัน เพราะเราจะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะ ไอวี่ไม่สามารถไปกับพวกเราได้ค่ะ แม่น้องก็เลยจะมาพูดถึงราคาค่าโรงแรมของน้องหมาที่ California แต่จะพูดถึงแต่ส่วนที่แบบเป็นที่เรารู้จักนะคะ แถวละแวกบ้านที่ซานตาคลาริตานี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างที่เราต้องเตรียมไปนะคะ
และก็อะไรค่ะ
เพื่อจะให้น้องไอวี่เขารู้สึกว่าสะดวกสบายและก็ไม่รู้สึกว่าแปลกที่นะคะ ไปฟังกันเลยค่ะโรงแรมหมานะคะ
ค่ะ
ที่จริงที่นี่เขาก็จะแยกเป็น2ส่วนค่ะ ก็คือเป็นฟาร์มหมานะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นบ้านของคนที่รับเลี้ยงน้องหมานะคะ แต่ต้องมีใบอนุญาตนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็รับเลี้ยงค่ะ แต่ที่ไอวี่เคยไปอยู่ก็คือ ที่ฟาร์มหมานี่เขาเคยไปอยู่ที่นั่น 7 วันนะคะ เวลาเราไปดูว่ามันสะอาดหรือมันปลอดภัยหรือเปล่า เขาก็จะให้เราเดินดูแค่รอบๆ ไม่ให้เข้าไปในฟาร์มนะคะ แล้วก็แต่ว่าเราจะดูว่ารีวิวเนี่ยมันดีหรือเปล่า อันนั้นมันก็จะเป็น 4.5 รีวิวค่ะ คือคนส่วนใหญ่เวลาที่เขาน้องหมาไปอยู่ที่นั่นแล้วเขาก็ชอบ แต่ที่นั่นมันจะมี ม้า วัว ลิง แล้วก็แมว เป็นแบบมีสัตว์หลายชนิด แล้วก็รับ train หมาให้ฝึกด้วย อย่างเช่น สุนัขที่ไปโฆษณาที่ Target นะคะ ที่มีตาข้างในอ่ะ อันนั้นก็มาจากฟาร์มอันเนี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองก็คือ บ้านคน private house นะคะ ที่รับเลี้ยงน้องหมา ที่พรุ่งนี้เราจะเอาไอวี่ไปอยู่ คือไอวี่เคยไปที่นั่นแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ชอบมาก เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นบ้านคนใช่ไหมคะ แล้วก็ ที่เนี่ยเขาจะมีหมาอยู่แล้ว2ตัวเป็นของเจ้าของบ้านนะคะ แล้วเขาก็สามารถรับน้องหมาได้อีกแค่4ตัว ก็รวมทั้งหมดก็เป็น6ตัวในบ้านหลังนั้น แล้วราคานะคะที่เป็นฟาร์มหมาเนี่ยก็จะเป็นวันละ 30 ดอลลาร์นะคะ ส่วนที่เป็น private house ก็คือวันละ 35 ดอลลาร์ จะแพงกว่าวันละ 5 ดอลลาร์ แต่ก็โอเคค่ะ เพราะว่ามันจะดูแลใกล้ชิดกว่า เขาจะรู้สึกว่าอ๋อยังอยู่ในบ้าน แล้วบ้านหลังนี้เขาก็มีสวนหลังบ้านด้วยค่ะ ส่วนสิ่งที่เราต้องเตรียมไปนะคะ ที่จะให้น้องหมาอยู่อย่างมีความสุขเลยก็คือ เราสามารถเอากรงที่บ้านไปได้ที่ไม่ขนาดใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเขามีพื้นที่จำกัด และอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารของสุนัขค่ะ เราต้องเอาอาหารที่ไอวี่กินไปเอง เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะแบบ มีความระมัดระวังเกี่ยวกับอาหารสัตว์มากๆเลย เพราะว่า หมาแต่ละตัวเนี่ยเขากินอาหารที่แตกต่างกัน ถ้าเขาเปลี่ยนอาหารโดยฉับพลันที่ไม่ค่อยผสมกันไปนะคะ เขาอาจจะเกิดอาการท้องเสียหรือป่วยไม่สบายได้ค่ะ ไอวี่ก็เลยต้องเอาอาหารไปเอง แล้วก็เอาขนมไปเอง และถ้ามีเสื้อผ้าอยากให้เขาใส่ก็เอาไปได้ค่ะ แล้วแม่น้องจะโชว์เพื่อนๆอีกทีนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ เวลาที่เราเอาไอวี่ไปส่งที่บ้านหมานะคะ แล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้
ไอวี่เห่าใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ daddy ก็เจอกับคนเลี้ยงแล้ว พี่ฟินพี่คายก็ลงไปส่ง บ้านที่เราเอาไอวี่ไปส่งนะคะ เขาก็วันนี้เขาจะมีหมามาเพิ่ม4ตัวค่ะ แล้วเขาก็มีแบบรับจ็อบ คือแบบถ้าหมาตัวไหนที่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ แล้วไม่อยากไปอยู่โรงแรมหมาก็เอาไว้ที่บ้าน แล้วเขาก็จะรับอาสาเดินให้ค่ะ เพราะว่าหมามันต้องฉี่ต้องอึนอกบ้าน ส่วนราคานะคะที่แบบเดินสุนัขก็ทีละ 30 ดอลเหมือนกันค่ะ แล้วก็ที่เอาไปไว้วันละ 35 ดอลนี่ก็คือจะ 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมง หรือ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็จะคิดราคาเป็น 1 วันหมดเลยค่ะ คือ 35 ดอลค่ะ คลิปทั้งหมดของวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่น้อง แล้วก็พี่ฟินพี่คายด้วยการกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ